รู้จักกับ Xiaomi บริษัทมูลค่า สาม ล้านล้านบาท ที่ผลิตสินค้า IT แทบทุกชนิด พูดถึง Xiaomi แล้วแทบไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าหลากหลายชนิดในกลุ่มเทคโนโลยี รวมถึงยังเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟน Xiaomi ที่ได้รับความนิยมด้านการใช้งานไม่แพ้สมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นๆเลย และกว่า Xiaomi จะยิ่งใหญ่กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก และมีสินค้าทางด้านเทคโนโลยีที่ขึ้นชื่อมากมายหลายชนิด โดยตัวบริษัทเองมีความน่าสนใจอย่างมาก และอัตราการเติบโตหากเทียบกับบริษัทที่ทำธุรกิจในกลุ่มเดียวกันก็นับได้ว่าเติบโตรวดเร็วเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวแอดจะพาไปรู้จักกับบริษัท Xiaomi กันว่าเริ่มต้นมายังไงและมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนิเฟรม ดอท คอม
บริษัท Xiaomi ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบ ณ กรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยคุณเลยจัน ช่วงนั้นบริษัทยังไม่ได้เข้ามาผลิตสินค้าในกลุ่มมือถือ แต่ทำระบบปฏิบัติการ มี ยู ไอ เท่านั้น แต่ในความคิดของ Xiaomi คือต้องการมีธุรกิจจำพวกสินค้าเทคโนโลยี แต่ใช่ว่าจะทำแค่ระบบปฏิบัติการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังได้มีการซุ่มพัฒนามือถือไปด้วยพร้อมๆกัน หลังจากที่ได้เตรียมตัวพร้อมแล้วด้วยระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปี นับจากบริษัทก่อตั้ง ทาง Xiaomi ก็ได้เข้าสู่ตลาดสมาร์ทโฟนเป็นครั้งแรก ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ก็ได้นำเสนอ Mi วัน เป็นมือถือสมาร์ทโฟนเครื่องแรกจาก Xiaomi และถือว่าทำได้ดีมากๆในยุคนั้น และหลายคนก็ยกย่องให้เป็นโทรศัพท์ที่มีความใกล้เคียงกับ Apple แต่มีราคาที่ถูกกว่าพอสมควร เพราะราคานับว่าเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า Apple เยอะเลยทีเดียวทุกคนก็รู้ว่า Xiaomi ไม่ได้มีเพียงแค่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีสินค้าอื่นๆด้วยเช่นกัน อย่างในปี สองพันสิบสี่ ทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ททีวี เราเตอร์ Wi-Fi รวมถึงได้เปิดตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบรนด์ย่อยอย่าง Redmi ขึ้นมาด้วย และจากการที่ Xiaomi ทำสมาร์ทโฟนออกมาดีตั้งแต่แรก แถมราคายังมีความสมเหตุสมผล ทำให้ได้ผลการตอบรับที่ดี และเกิดฐานลูกค้าขึ้นแบบก้าวกระโดด และในปีเดียวกันนั่นเอง Xiaomi ก็ได้ขยายธุรกิจไปนอกจากในตลาดจีนก็คือสิงคโปร์ นับเป็นการก่อตั้งบริษัทที่แรกของ Xiaomi และอย่างที่รู้ๆกันในช่วงปี สองพันสิบห้า Xiaomi ก็เติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีท่าทีว่าจะหยุด และก็ได้ขยายไปยังอินเดีย บราซิล ปากีสถาน และไปยังยุโรปด้วย เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของทาง Xiaomi สุดๆ ในด้านของโทรศัพท์สมาร์ทโฟน แต่ถึงแม้ว่าช่วงนั้นจะขายดีมากเพียงใด และมีการเติบโตเพิ่มขึ้นตลอด แต่ ซี อี โอ อย่างเลยจันก็ไม่ได้คิดแค่จะทำเพียงสมาร์ทโฟนอย่างเดียวเท่านั้น แต่คิดจะทำสินค้ากลุ่มเทคโนโลยีอื่นๆด้วย หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าพระเจ้าสร้างโลก เดี๋ยวที่เหลือ Xiaomi สร้างต่อเอง ซึ่งก็เป็นคำพูดที่หลายคนติดปากและมักจะเคยได้ยินกันอยู่เสมอ จากแนวคิดของเลยจันนั่นเองทำให้ทาง Xiaomi ได้เริ่มทยอยเปิดตัวสินค้าในหมวดอื่นๆเพิ่มเติม เช่น กลุ่มสินค้า ไอ โอ ที หรือ Internet of Things Smart ที วี สกูตเตอร์ไฟฟ้า นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะ กล้อง เครื่องดูดฝุ่น ไฟฉาย และที่เราน่าจะรู้จักกันมากที่สุดก็เครื่องฟอกอากาศ และสินค้าหลายชิ้นก็ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานอย่างมากด้วย โดยเฉพาะช่วงที่บ้านเราเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้น ก็มีหลายบ้านที่ซื้อเครื่องฟอกอากาศไปใช้ มาดูรายได้ของ Xiaomi กันบ้าง ในช่วง quarter ที่หนึ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างในปี สองพันยี่สิบสอง จากการดำเนินงานของ Xiaomi ที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดว่ารายได้มาจากอันไหนบ้าง หนึ่ง รายได้จากสมาร์ทโฟน สี่จุดห้าเจ็ด หมื่นล้านหยวน สอง รายได้จากสินค้ากลุ่ม ไอ โอ ที หนึ่งจุดเก้าสี่ หมื่นล้านหยวน สาม รายได้จากการบริการทางอินเทอร์เน็ต เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านหยวน และ สี่ รายได้อื่นๆ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านหยวน ด้วยกลยุทธ์ของ Xiaomi ที่ทำให้ตัวเองสามารถขายได้ในราคาที่ถูก และสินค้าก็เหมาะสมกับราคา โดย Xiaomi ใช้กลยุทธ์ตัดตัวกลางออก และเน้นขายผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลัก ทำให้ไม่ต้องเพิ่มราคาเพื่อเป็นกำไรให้กับตัวกลางแบบหลายธุรกิจ และส่งผลให้ตัวสินค้าของ Xiaomi สามารถขายได้ถูกลงกว่าแบรนด์อื่นๆ นอกจากนี้ระบบ Ecosystem ของ Xiaomi ก็แข็งแกร่งด้วยเช่นกัน เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าสินค้าที่ Xiaomi ผลิตมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด และมีหลากหลายชนิดที่ผู้คนใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวัน และขาดไม่ได้ ทำให้ความแข็งแกร่งของ Xiaomi ก็มีเพิ่มขึ้นตลอด นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของทีมบริหารที่แข็งแกร่ง มีความสามารถหลากหลาย และมีความเชี่ยวชาญจากสายงานต่างๆ ได้มารวมตัวกัน ทำให้ Xiaomi สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างแข็งแกร่ง และมีความมั่นคง รวมถึงมีประสิทธิภาพของตัวสินค้า และการใช้งานที่ตอบโจทย์กับผู้บริโภค เรียกได้ว่า Xiaomi เป็นแบรนด์จีนแรกๆ ที่สามารถลบภาพจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับสินค้าของจีนได้เลย ซึ่งจากเรื่องราวของ Xiaomi เองก็ทำให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ในตลาดจะมีผู้ที่ขายสินค้าในกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว แต่ก็ยังสามารถหาช่องว่างเข้าไปได้ จากการศึกษาทั้งพฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภค และความต้องการของลูกค้าเอง รวมถึงความสามารถของทีมและความเชี่ยวชาญ ทำให้พัฒนาสิ่งต่างๆได้อย่างลงตัว และมีประสิทธิภาพ ต้องมาดูกันต่อว่าในอนาคตนี้ Xiaomi จะมีอะไรใหม่ๆออกมาบ้าง ถือว่ามีความน่าสนใจและน่าติดตามอยู่ไม่น้อยเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ